แล้วมันดู
ก็มันแคบเลย
ความลับฟ้าบุญเลิศเหรอ
คืออ่ะแม่คือเยโอเล่อ่ะไล่ฉันกลับไปนอนบ้าน แล้วโรงแรมสุขุมวิทแล้วบ้านฉันอยู่ลาดพร้าวไกลมากฉันนั่งรถกลับบ้านอ่ะ
ไม่จริง
เพราะว่าชีจะนัดผู้ชาย
ไม่จริงค่ะ แต่ฉันมีของจริงที่จะให้พวกเธอดู ความลับ Fabulous นี่ค่ะ ความลับของ Miss Fabulous หัวอยู่นี้ตัวอยู่ไหนคะ
เลิศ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 
อยากน่ากลัวมากแล้วเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยนะ
ก็คนไทยมันยืนหนึ่งเรื่องอะไร
เออ
ถอดหัวไง
เออ
ก็มันมีข่าวดังล่าสุดก็คือกระสือกระเทยไงเคยได้ยินปะ
เออ
เพราะฉะนั้นเราถอดหัวที่ไหนก็ได้This is a กระสือ
กระสือไทย
ถอดเขาเรียกอะไร Open your head
อธิบายกระสือให้ลิกาฟังหน่อยเลย
ลิกากระสือ
กระสืออ่ะแม่
กระสือ
กระสือ is a ghost.
It's grow in Thailand.
Ghost.
Yeah.
Ghost in Thailand.
Yeah.
She have
Head.
only head and
And nobody.
nobody
ไม่
nobody nobody but you อ่ะ
มีแต่
เข้าใจปะ
แม่
ฮะ
เขาเรียกมีแต่ไส้อะเขาเรียกอะไรอะแม่
ทำไมไปชื่อ
มีแต่ไส้อะเขาเรียกอะไรไส้อะ
ฮะ Have only
โคลอน
เครื่องใน
เครื่องใน
โคลอนโคลอน
colon เหรอเขาใช้คำว่า colon
ไม่รู้
have only colon
อืม
อ๋อ This is a pro
นี่เปิดเปิด
เร็ว soft power เร็ว
เดลซอฟต์พาวเวอร์
เปิดกระสือให้เพื่อนๆดูเป็นไง
เปิดกระสือ
กระสือไทย
อ่า
This is a cross in Thai cross in Thailand.
อ่า
แล้วสวยฉันเป็นภาพวาด
She spray head and body at night, right?
Yeah. นี่ It's my It a ไส้ ผมยาว
อ่า
Yeah. ผมยาว
And at night she will go to find something eat and eat like frog, like a baby.
Frog baby chicken.
Yeah.
Baby like human baby อ่ะ
Baby like
Eat a รกเด็ก Eat a สกปรก Eat a ขี้อะไรอย่างเงี้ย
Eat a dirty
A dirty thing,
dirty thing, a dirty thing.
a dirty stuff.
In soft power in Thailand growth.
Soft power กระสือ
Soft power in Thailand
<laughs>
growth transcend.
Got ghost.
Yeah. Yeah.
I will show you also.
Yeah,
เออ
Ghost
Ghost, you know ghost? Ghost is like ฮะ
Is this Maya?
No.
ฮ
Maya, is that you?
งหลงบิง
No.
Is ฮงหลงบิง ghost?
อ๋อ
Yeah.
อินโดนีเซีย has a กระเทยโค้ดทู
อินโดนีเซีย why โซโซเหรอ
Indonesia so famous.
อ้าว
No, so eat baby.
Eat baby.
Yeah. Correct?
Yeah.
ว้ายตายทุกคนคือกระสือมันมีทั่วเอเชียนะจ๊ะเพิ่งจะพูดไป
มี Yeah.
Yeah.
ฮะ มาแย่อ้าวมาเวียดนามก็มีเหรอ อ้าวมีหมด
เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่ SOFT POWER แล้ว
ถ้าอยากเห็นตัวเป็นๆก็ เจอกัน Fabulous Inter Final